ก็ไปกราบหลวงพ่อ ช่วงนั้นหลวงพ่อ ก็บอกไปถึงก็ทั้งก็บอก แม่ชี เรียกแม่ชีว่าครูบาอาจารย์มายังไม่ได้ฉันเด้อ ตอนนั้นแม่ชีผ่องเป็นน้องสาวของหลวงตาสมพรยังอยู่ช่วงนั้น ก็นำภัตตาหารมาเป็นภัตตาหารของไทยๆนะเหมือนกับว่าเตรียมไว้อย่างเตรียมไว้ตอนท่านนั่งก็เหมือนท่านนั่งรออยู่ เหมือนกับหลวงพ่อท่านนั่งรอ ก็ตามที่กอยได้บอกหลวงพ่อไม่ได้บอกว่างั้น ก็ไม่ได้บอกหลังจากฉันภัตตาหารเรียบร้อยหลวงพ่อให้ไปพักผ่อน ลูกเณรสมัยก่อนนู้นที่วัดพิโสภารามนี่น่ารักมาก ครูบาอาจารย์มาแล้วเราเป็นคนภาคกลาง นะกิริยา ระเบียบพระธรรมวินัย นะการทำสามีจิกรรมต่างๆเราจะพูดกับครูบาอาจารย์มีแต่พนมมือ ซึ่งเราไม่เคยเห็น ไปถึงก็เตรียมที่หลับที่นอนเตรียมที่พักผ่อนไม่ให้อย่างดีเพราะรู้ว่าเรามาทางไกล ก็ไปพัก หลังจากพักเสร็จแล้วก็บ่ายก็ออกมาหลวงพ่อก็มานั่งรออีก มานั่งรอก็สนทนาธรรม มีอะไรก็สงสัยก็ถามเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อตอบให้แจ่มแจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็นึกในใจหลวงพ่อนี่เก่ง ตอบได้ทุกอย่าง ถามอะไรตอบได้หมด นะ ก็เลยตั้งนั้นมาก็เลยมา หาโอกาสมาเข้ากรรม มาเข้ากรรมก็ออกฤดูหนาวนี่แหละมาไปอยู่ที่ วัดห้องไผ่ วัดห้องไผ่ไปแล้วเดี๋ยวคุณคอไปด้วย ไปช่วงนั้นนี่ก็ หลวงพ่อท่านเข้าด้วย เข้าแต่ปีนั้นที่ผมมารู้สึกว่า ไม่รู้ตัวเราเป็นไข้มาลาเรีย พอรู้สึกว่ามันหนาวมันแต่ก็ไม่อาการมันก็ไม่เกิดให้ชัดเจนนะไม่ชัดเจน แต่ว่ามันผิดปกติ ว่าธรรมดาแต่ก่อน เรามันไม่เคยเป็นคนที่กลัวหนาวกลัวร้อน นะเป็นคนไม่กลัวหนาวกลัวร้อนแต่ทำไมมันหนาวหนาวร้อนร้อนแล้วมันไม่ค่อยจะกระชุ่มกระชวยเท่าไหร่แต่ก็ปฏิบัติได้อยู่ ยังเดินจงกรมก็ไม่เป็น หลวงพ่อก็ว่ามีพระมาจากกรุงเทพเด้อ ให้มหาจารึก มหาจารึกแต่ก่อนท่านอยู่ก็ให้มาพาเดินจงกรม ให้เดินจงกรมก็ยังไม่เข้าใจว่าเดินจงกรมมันได้อะไรเพราะท่านก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรก็เดินให้เดินก็เดิน แต่ก็สงสัยว่าเดินแล้วได้อะไร นะก็ยังไม่เข้าใจว่าเดินจงกรมมันได้อะไร แต่ก็ปฏิบัติตามนั้นอยู่จนครบกำหนด นะการคืน10 วัน แล้วก็กลับมา แล้วก็ช่วงนั้นก็เดินกลับเลยนะจากวัดพิโสวรามเนี่ย เดิน มาทาง เรียกว่าทางบ้านตาแหลวเนี่ย เดินกลับไม่มีรถ และอุปกรณ์ก็1,800,000นะไม่ใช่108นะแน่นปึกในย่ามแน่น เราก็ไม่เคยเดินธุดงค์ก็ลองดู นะไม่ได้เอาออกจากบ่าเลยพอลงจากบ่าก็เอาขึ้นไม่ได้เลย พอมาถึงวัดเนี่ย แล้วด้วยความศรัทธาไปเห็นครูบาอาจารย์เห็นลูกพระลูกเณรท่าน เห็นเกิดศรัทธา มีปัจจัยเท่าไหร่นี่ถวายหมดเลยเก็บไปค่ารถกลับวัดเท่านั้น พอกลับถึงวัดก็คือหมดพอดี แต่พอมาถึงวัดก็เลยเข้าโรงพยาบาล สั่นตอนนี้ไข้ขึ้นนี่นะ ไข้ขึ้น พอหายจากนั้นแล้วก็หาโอกาสไปอีกนะไปอยู่ไปเข้าปฏิบัติธรรม ก็ไปเจอหลวงพ่อทึน หลวงพ่อทึนอาจารย์ทองแล้วก็หลวงปู่ทาท่านหมอนาภาหลวงปู่ทาวัดเทพมงคลที่วัดอำนาจเจริญ ท่านก็เลยแนะนำว่า ให้มาอยู่จำพรรษา ที่วัดพิษที่ว่างั้น นะทุกปีทุกปีมีครูบาอาจารย์มีญาติมีโยมมีพระมีเณร ปฏิญาณตนอยู่ในพระศาสนาตลอดชีวิตทุกปีแบบนั้น พอได้ฟังตรงนี้เนี่ยมันประทับใจรู้สึก มันแปลกมากๆเลยว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรืออย่างนี้ ว่ายังมีอย่างนี้อีกเหรือเพราะธรรมดาพระเราบวชแล้วก็ต้องสึกส่วนใหญ่เนาะ เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคนก็ยังสึกกันอยู่ ยังมีว่าบวชและปฏิญาณตนไม่สึกตลอดชีวิตนี่มันยังมีอีกเลย ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษมันมีความฉุกคิดกันตรงนั้น ก็เลยหาโอกาสว่าจะมาจำพรรษา ก็เลยมีโอกาสมาจำพรรษาปี 2532 ปี 2532 ก็มาด้วยกัน3ลูก มีครับผมแล้วก็ พระอาจารย์สอนจะมาสุนทร ผมนั้น9พรรษาแล้วนะตอนที่มาช่วงนั้น พระอาจารย์สอนนี่ก็2พรรษา มหาสุนทรก็ ผ่านพรรษาหนึ่งหลังจากสอบนักธรรมเสร็จแล้ว พอที่วัดอดิศรที่กับผมอยู่นั้นเนี่ย ถ้าพระยังไม่ได้สอบยังไม่ได้เรียนท่านจะไม่ให้ไปไหน ก็เมื่อสอบแล้วก็ได้มาอยู่ก็มาเจอเด็กคนหลวงตาเนี่ยนะเจอหลวงตาตามมากันเป็นทีมยาวเลย นะช่วงนั้นก็มีเนี่ยพระอาจารย์มหาประกอบพระครูเนี่ยแล้วก็ พระอาจารย์ไว้เรียกว่าพระครูวิวิทย์เนี่ย นะเป็นเรียกว่าซ้ายขวาซะนะ แล้วก็มีครูบาอาจารย์มาก็อยู่ด้วยกันมานะ ก็ได้เห็นปฏิปทาเรียกว่าคนหลวงตามีอะไรก็ไปไต่ถามจากนั้นก็เลยติดต่อปฏิบัติกันมาอยู่เรื่อยๆมาเรื่อยๆปฏิบัติธรรมติดต่อกันมา แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ติดต่อทุกๆปีมาปีเว้นปีมาปีเว้นปี มาปีนี้ก็สลับกันไปกลับไปวัดบ้างมาทำบ้าง ในอยู่พระเดชคุณหลวงพ่อ จึงได้มีโอกาส จิตใจหนักแน่นอยู่ในพระศาสนาอยู่ในทุกวันนี้ก็อาศัยการประพฤติในการปฏิบัติธรรม โดยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นท่านมีเมตตา ได้ชี้แนะแต่ก่อนเราเรียนนักธรรมตรีโทเอก เรียนก็เรียนรู้ก็รู้เฉยๆแต่ไม่เข้าใจในภาคปฏิบัติ พอไปอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะ เอาธรรมะที่เราเรียน นะเอาที่เราเรียน มา ตั้งแต่สติสัมปชัญญะไปนี่ เอาว่าเป็นลำดับไป มาแปลเป็นภาษาปฏิบัติของเราให้เกิดความเข้าใจ แต่ก่อนยังไม่เข้าใจว่าสติเนี่ยเป็นยังไงสัมปชัญญะเป็นอย่างไร แล้วก็ใช้ตอนไหนเนี่ย มีแต่ท่องได้เฉยๆแต่เราไม่เข้าใจในภาคปฏิบัติ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยชี้แนะแนวทาง อย่างนั้นก็ยังไม่ใช่ว่าจะเข้าใจได้ง่ายๆ อย่างการกำหนดเนี่ยเราก็ไม่ใช่เข้าใจได้ง่ายๆเดินเนี่ยผมนี่พิธีการเดินผมเปลี่ยนหลายท่าหลายทาง เพราะไม่เข้าใจในการเดิน แต่ก็ขยันนะเพียรอยู่ เดินทุกรูปแบบ แล้วก็ พอ รู้สึกว่ามัน แค่เรียกมันนานเข้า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 จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากแต่เราคิดมากไป นะในข้อเป็นเราคิดมากไปอย่างเช่นการเดินจงกรมอย่างนี้ นะเพียงเรามีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมในการยกการย่างการเหยียบ นะการยกการย่างการเหยียบ บางทีเราก่อนเราเพ่งมากเพ่งจนปวดหัวนะเพ่งมากยืนก็เพ่ง พอจะก้าวเนี่ยก็เน้นมากๆน้ำหนักมันก็มึนมาหมดเลย เคยไปอยู่จากนั้นไปเนี่ย ตอนที่มาเดี๋ยวลัดมาอยู่ตรงที่อยู่วัดบ้านเก่าบ่อ มาปฏิบัติธรรมอยู่ในการ ปฏิบัติธรรมนั้นคู่กับพระครู อาจารย์มหาประดิษฐ์เนี่ยนะมาอยู่ด้วยกันที่นี่ปฏิบัติสองรูปเท่านั้น ปฏิบัติอยู่ประมาณเดือนหนึ่งที่วัด บ้านเก่าบ่อ แล้วก็มีโอกาสไปเข้าปฏิบัติธรรม ที่ พุทธมณฑลไปเรียกพระคุณหลวงตาเนี่ยนะ ก็มีการปฏิบัติธรรมคือพระ ทุกอำเภอต้องส่งไปอำเภอละหนึ่งรูปทั่วประเทศไปอยู่ที่นั่นรวมแล้ว118รูปด้วยกัน ไปอยู่ที่พุทธมณฑล ตอนนี้ก็พาให้เราเดินจงกรมเดินใกล้ๆ เดินไม่ไกล เพราะว่าพระ118รูปกับเดินในศาลามันเป็นกระเบื้อง เดินตามรอยกระเบื้องไม่ไกลไม่ห่างกัน นะแล้วเขาก็ไม่ได้กำหนดอะไรมากกำหนดให้ไม่กี่คำก็ให้เรากำหนดเอง อีตอนไปยืนจ้ากันเนี่ยแหละยืนจ้าหน้ากันเนี่ย ไม่ต้องใช้สติพอสมควร อันนี้พออยู่ที่นู่นมาเนี่ย รู้สึกว่าเราปล่อยการที่เราเพ่งมากๆมากๆให้แบบปกติธรรมดา นะเรียกว่าคลายจากความที่มันเคร่งเครียดจนเกินไป รู้สึกว่าสติมันดีขึ้น สติมันดีขึ้นเพียงแต่เรารู้ตัวกระพริบตาก็รู้ กลืนน้ำลายก็รู้ จะพลิกเหลียวซ้ายเหลียวขวาให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าสติมันดีมาก ดีแล้วก็มีโอกาสในช่วงนั้นเนี่ย มีโอกาสได้ไปเป็นองค์สวดพระปาฏิโมกข์ที่พุทธมณฑล พอดีครับทางผู้อำนวยการบอกว่ามีพระสวดปาฏิโมกข์ในช่วงวิสาขบูชา ก็ ความจริงมันมีหลายอยู่แต่ไม่มีใครรับ เมื่อไม่มีใครรับ ผู้อำนวยการก็เลยบอกว่างั้นผมจะสวดเองแต่ผมจะสวดย่อ เดี๋ยวหลวงตาก็บอกอาจารย์สวดไม่ได้แล้วครับแค่คิดก็สั่นแล้วงั้น เพราะมีแต่ครูบาอาจารย์ระดับผู้ใหญ่ตั้งแต่เจ้าหน้าอำเภอเนี่ย มีเยอะ ได้นะบอกไม่ได้แล้วครับ หลวงตาท่านก็เลยไปบอกผู้อำนวยการว่ามีพระสวดได้ครับดีดีดี ก็เลยมาบอกให้ครับผมเป็นวงสวด เอาแล้วหลวงตาหาเรื่องให้แล้ว ก็เลยต้องขอว่าผมขอหยุด2 วันครับผมไม่ได้เพราะไม่เคยทวนหนังสือเลย หยุด2 วันอธิษฐานจิตตอนนี้อธิษฐานจิตถ้าหากว่าจะเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาก็ขอให้สวดได้ ให้จิตใจองอาจ มันสวดได้ครับผมนะสวดได้แล้วก็จิตใจองอาจพอเดินไปเนี่ยในพื้นที่พุทธมณฑลที่อุโบสถ แทนที่มันจะประมาณมันเกิดความองอาจ นะสวดได้ครับผมสวดได้ แล้วก็สติมันดีมากจากที่เราปฏิบัติธรรมเดินไปมันมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมไปตลอดเวลา กระพริบตาก็รู้อะไรก็รู้ นะทำใจเป็นกลางๆเนี่ย มันเกิดปีติมากๆปฏิบัติช่วงวันช่วงนั้นเนี่ย เหมือนจะแค่เราเคยปฏิบัติที่อยู่ที่เนี่ยมันปฏิบัติแบบ เข้มมาก เข้มมาก ผมเดินอยู่ที่กุฏิหลังตรงนี้ซ้ายมือกุฏิหลังไปทางของแม่ต่อเนี่ยเดิน มันมีอารมณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันมีธรณีประตูอยู่ช่วงนั้นเป็นฤดูร้อน เอาน้ำใส่มันเดินมาเอาน้ำใส่เดินในน้ำบ้างเพื่อกันง่วง หรือเอาน้ำออก นั่นแหละก็มันหงุดหงิดมันเดินรอบวัดเลย เดินไปก็เอามีกฎ ไอ้เป็นกฎที่ว่าเป็นกฎมุ้งบางๆเนี่ยคาดเอวไว้แล้วก็ล่มอันหนึ่งอาดิศีสนะผืนหนึ่งเดินรอบป่านี่แหละ ถ้าอยากนั่งไหนก็นั่งคือตามกิเลสมันตลอดเอาอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำ ทำตามมันอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็มาเข้าที่เก่า คือตามอารมณ์อยากจะดูอารมณ์มันเป็นยังไง สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีได้เรื่องได้ราวอะไรตามอารมณ์ไปไปตามอารมณ์มา เพราะเราไม่เอาสัจจะเป็นหลัก มาอยู่วัดพิษก็เหมือนกัน แทนที่เราจะเดินสัก มันเดินดีอยู่ พอเดินไปเดินมาเนี่ยมันชักก็เกิดความว่าชั่วโมงก็เหลือ30นาที30นาทีก็นั่งไม่ได้15นาทีก็ยังเดินไม่ได้ ตอนนี้เดินรอบห้องกรรมฐาน เราก็เลยมาฉุกคิดว่าเอา เราเป็นใครเรามีหน้าที่อะไร ผู้ปฏิบัติธรรมหลักๆสั้นๆก็มีเพียงขั้นสั้นก็คือ ปฏิบัติกับกำหนดอะไรเกิดขึ้นให้เรากำหนดเราไม่ต้องตามอารมณ์ ไม่ต้องไปตามอารมณ์นั้น มันก็เลยหยุดนะแต่แรกๆเราก็ตามมาสักพักหนึ่งก่อนเพื่ออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วมันมีผลเป็นอย่างไร แต่พอสรุปว่าพอเรากำหนดมันได้มันก็หยุดแล้วมันก็ผ่านไป ดังนั้นการพฤติในการปฏิบัติธรรมนะให้เรามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยสำคัญที่สุดยืนเดินนั่งนอนได้คุณพ่อนี่สอนแล้วสอนอีกเตือนแล้วเตือนอีกก่อนผมก็ไม่เข้าใจ หลวงตาก็มาย้ำอีก นะก็มาย้ำอีก ก็นำไปใช้ก็เลยพอจะเข้าใจเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มาประพฤติมาปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ก็เป็นนักปฏิบัติธรรมกันทั้งนั้นแหละนะ แต่ขอให้เราตั้งใจปฏิบัตินะตั้งใจปฏิบัติเวลา9 คืน 10 วันเนี่ย ถ้าเราทำติดต่อกันทำจริงๆเนี่ยมันจะเห็นผล สำรวมระวัง นะสำรวมระวังอยู่ตลอดเวลาใช้เวลาที่มีค่าให้เกิดประโยชน์มากๆญาติโยมก็ที่มาเมื่อเราเสียสละมาแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วเราจะเห็นผล นะเราจะเห็นผลอะไรก็ช่างถ้าทำไม่จริง มันก็ไม่ได้มันก็ไม่จริงถ้าทำจริงมันก็เห็นจริงแล้วจะมีคุณค่า แล้วเราจะรู้ด้วยจิตด้วยใจของเราเองดีว่าก่อนที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติเป็นอย่างไร พอเราปฏิบัติเสร็จแล้วมันมีความรู้สึกเป็นอย่างไรเพราะนั้นก็ขอฝากสั้นๆให้ครูบาอาจารย์ญาติโยมที่อยู่ในที่นี้ ก็คือตั้งจิตตั้งใจนะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ ปี2569ขอให้เราก้าวหน้าทั้งด้านจิตใจการประพฤติการในการปฏิบัติขอให้เจริญก้าวหน้าขออาตมาภาพในอาตมาภาพ ที่สเปะสปะนะไม่ได้มีธรรมะอะไร ก็เมื่อท่านเอาไม้มาให้ก็พูดไปตามที่ พอจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออนุภาพบุญกุศลคุณงามความดีที่นักครูบาอาจารย์ ญาติโยมทั้งหลายทุกรูปทุกนามได้บำเพ็ญมาดีแล้วจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้คณะครูบาอาจารย์ญาติโยมทุกท่านทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญความรุ่งเรืองและความสำเร็จที่ตั้งจิตตั้งใจในการปฏิบัติในการปฏิบัติธรรม ขอให้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลปณิพพานจงด้วยกันทุกท่านทุกองค์ทุกคนเทอญ
ปัจจโยโหตุ คณะคุณแม่ชีญาติโยมต่อไปก็ ไหว้พระอรหังสัมมาพร้อมกันแล้วก็ค่อยกำหนดลุกแล้วก็ค่อยพัก พรุ่งนี้เช้าตี 3:30 สัญญาณระฆัง ตี 4ก็ พร้อมเพรียงกันทำวัดสวดมนต์ เจริญพร